สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้เรามาทำงานสวนครับ เรามารดน้ำต้นโกโก้ครับคุณผู้ชมนี่ครับต้นโกโก้เล็ก ๆ ขนาดนี้ครับ ก็ถือว่าโตแล้วครับไม่เล็กนะครับคุณผู้ชมดูครับ เวลาเราปลูกแถวๆต้นยางพาราเขาจะไม่เตี้ยนะคุณผู้ชมเขาจะสูง ก็ไม่เป็นไรครับ ปล่อยให้เขาสูง ปล่อยให้เขาสูงไปก่อนครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยว่ากันครับ เราจะไปตัดไปแต่งก็กลัวเขาจะไม่เจริญเติบโตนะครับ คุณผู้ชม ภาพออกมาอาจจะ ไม่สวยเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเราทำงานคนเดียวครับ <laughs> บางครั้งก็เดินไปเดินมาถือกล้องไปวางไว้ตรงนั้นไว้ตรงนี้นะครับ หรือว่าช่วงนี้เป็นเดือนกุมภาครับ เราก็ให้น้ำเล็กน้อยครับมาให้เขาเฉาตายเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวรอเดือนมีนา อีก2 เดือนเดือนเมษาก็มีฝนแล้วครับ เดือนมีนาน่าจะมีอยู่นะครับ เดือนนี้ ทั้งเดือนที่จังหวัดน่านอำเภอเมืองไม่มีฝนแล้วครับ เดือนกุมภาครับ วันนี้ก็จะสิ้นเดือนแล้วครับ วันนี้วันที่25แล้วครับ ไม่มีฝนแล้วครับ เราก็ให้น้ำกันแบบนี้คุณผู้ชม จะให้เขา ต้นไหนเขาก็กินเกือบลิตรนะครับคุณผู้ชม กระป๋องแบบนี้ก็ ป๋องโค้กแบบนี้ก็น่าเกือบ1 ลิตรนะครับ ถ้ามีกระป๋องพวก ถ้ามีขวดเบียร์ก็ใช้ได้อยู่ครับขวดเบียร์นะครับ ขวดกระป๋องเขาไม่แข็งแรงครับบางครั้งก็ นี่บางครั้งเขาก็รั่วเราก็เอาออกครับ ในอายุของเขาก็ น่าจะปีกับ6 เดือนคุณผู้ชม เขาโตขนาดนี้ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จแล้วครับ ที่เขา ไม่เฉาตายเหมือนต้นเล็กๆนะครับ เราก็ดูแลเราก็ดูแลกันแบบนี้นะครับ เขาก็รอด ชีวิตมาได้ครับ แบบนี้ครับโตครับ ก็สูงแล้วนะครับ แตกกิ่งแล้วครับนี่แบบนี้ครับ ปีที่แล้วเขาก็ออกดอกนิดหน่อยครับ ให้เราเห็นดอกบ้างครับ แต่เขาไม่ติดลูกครับ แต่ผมก็ไม่อยากให้ติดเหมือนกันครับ เพราะว่า ต้นเขาเล็กเกินไปครับ ก็รอให้เขาโตสักหน่อยครับนี่ครับบรรยากาศ ช่วงนี้วันที่25เดือนกุมภา66มาดูบรรยากาศสวนครับ ข้างบนก็ ใบยางพาราเขาเริ่มผลิใบแล้วครับ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูใบไม้ผลิแล้วครับ ต้นไม้ในป่าก็เริ่มผลิใบแล้วครับ ปีนี้ฝนไม่ลงแต่ว่าต้นไม้ ผลิใบก่อนครับ ก็ถือว่า ได้ความร่มรื่น เดือนที่แล้วก็ต้นเดือนก็ รู้สึกว่า ต้นโกโก้ก็รับแสงแดดเต็มที่นะครับ เกือบเดือนนะครับ เดือนอะไร เดือน มกรา กุมภานี่2 เดือนนี่ ต้นโกโก้รับแสงแดดเต็มที่ครับ 100% แล้วครับ ช่วงนี้ก็คงจะรับแดดประมาณ 5% ได้50% ได้ครับ ช่วงนี้นะครับ เดือนนี้ก็ เดี๋ยวเดือนต่อไปมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ จะคุ้มๆมีแดดบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ต้นโกโก้เขาคงชอบแบบนี้ครับ ดูที่เขาโตขึ้นครับ ผมรออีกสัก3 ปีหรือ5 ปี6 ปีเขาคงจะโตกว่านี้นะครับ ก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศ รอฝนลงก่อนครับก็ค่อยใส่ปุ๋ยกัน เราไปดูนู่นอีกครับ ผมก็ จะใส่น้ำแบบนี้นะครับ น้ำหยดแบบนี้แล้วครับ ทำงานแบบนี้ก็เหมือนออกกำลังกายไปด้วยครับ ยกกล้องไปด้วยครับ <laughs> ทำงานอยู่คนเดียว <laughs> มันก็แบบนี้ครับคุณผู้ชม เวลาทำงาน YouTube นี่ก็บางครั้งเราหา ทีมงานช่วยไปได้ก็ทำเองหมดเลยครับ มาดูต้นนี้คุณผู้ชม ผมทดลองเอามาปลูกเล่นๆนะครับ ก็ เขาไม่ตายครับคุณผู้ชมนี่ต้นเหลียงนะครับทางภาคใต้ครับมาปลูกครับเนี่ย ต้นเหลียง แต่ผมก็ไม่ได้กินหรอกครับ ก็ให้ ใบเหลียงนี่นะครับส่วนใหญ่ก็ให้ ทีมงานที่มากรีดยางเอาไปกินนะครับ โตแล้วครับนี่สูงนะครับ น่าจะสูงกว่าผมนะผมสูง170 เซนนะครับ น่าจะสูง180ได้นะครับ <laughs> ทดลองปลูกเล่นๆครับโอ้โหผมเขาทนแล้งนะครับคุณผู้ชม แต่เราก็ให้น้ำเขาเล็กน้อยนะครับ คลิปนี้ก็คงจะล่ำลา คุณผู้ชม ที่ชอบการเกษตรไว้ตรงนี้แหละครับแถวต้นโกโก้ใหญ่ๆนะครับต้นโกโก้แถวนี้สวยครับ ต้นนี้ก็สวยมากครับคุณผู้ชมโอ้โหต้นนี้ครับ นี่ปีกับ6 เดือนคุณผู้ชม ดูต้นครับสูงใหญ่ครับก็ถือว่า น่าจะประสบผลสำเร็จนะครับผมปลูกนี่ประมาณ100 ต้นได้ครับ100 ต้นผมก็ขอว่าให้ เขารอดตายสัก50 ต้นผมก็ดีใจแล้วครับที่ติดลูกนะครับ50 ต้นผมดีใจแล้วครับถือว่า 50% ผมดีใจแล้วครับแต่ผมว่าน่าจะ ความหวังน่าจะประมาณนี้แหละครับ ต้นที่จะได้ผลผมดูแล้วน่าจะ 50% นี่แหละครับส่วนที่แต่เขาไม่ตายแล้วครับคือเขาโตช้าเท่านั้นเองครับต้นที่เล็กๆเนี่ยนะครับปลูกพร้อมกันนะครับ อันนี้ต้นใหญ่มากนี่ครับ6 ปี 6 เดือนไอ้เต้าต้นอื่นๆเนี่ยโอ้โหตัวเล็กมากครับ แต่ก็ เดี๋ยวเราคงจะเร่งปุ๋ยชีวภาพเอาพวกมูลสัตว์นี่มาใส่ครับคุณผู้ชม เราก็ใส่ปุ๋ยเคมีบ้างครับสูตร15ถ้าเราใส่ปุ๋ยยางพาราเมื่อไหร่ก็เราก็ใส่เจ้าตัวนี้ไปด้วยครับ <laughs> เอาละครับคงจะลำลาไว้ตรงนี้แหละครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับท่านผู้ชมก็ทดลองปลูกดูครับ บ๊ายบายครับ